สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สอง ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับใน การสอนออกแบบและเทคโนโลยีนะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับเสียงเนาะที่ว่าติดไว้นะครับ อ่ะมาเรื่องกันเลยเนาะเสียงก็จะเป็นการเกิดเสียงก็จะเป็นการสั่นสะเทือนในแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ ก็อาจจะเป็นวัตถุนะเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยลองจับคอเราดูนะครับว่ามันสั่นสะเทือนจริงไหมเวลาเราพูดนะครับ ก็สิ่งที่กำเนิดเสียงก็เกี่ยวกับพวกทางลำคอของเราเนาะแล้วก็ออกมาจากปากอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะแล้วก็เป็นการอัดตัวใช่ไหมการอัดตัวขยายตัวให้มันเป็นคลื่นเสียง เนาะ แล้วก็ผ่านตัวกลางตัวกลางของเราก็คืออากาศของเหลวหรือของแข็งอะไรประมาณเนี้ยไปในทิศทางลักษณะคลื่นตามยาวอะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็เข้าไปสู่อ่า อ่าประสาทสัมผัสเอ้ยประสาทหูของเรานะครับก็เลยกลายเป็นเสียงอย่างนี้นะครับอ่ามีคำถามเนาะ อ่าความเร็วของเสียงเนี่ย ส่วนอ่าตัวกลางเนี่ยอันไหนมันเร็วที่สุด อันไหนช้าสุด เนาะลองให้ทายลองทายดูลองทายดูนะครับระหว่างอากาศของเหลวของแข็งอันไหนเร็วสุด อันไหนช้าสุด อ่ะคิดในใจนะครับคิดในใจ ต่อมาเลยนะครับอ่าจำแนก แหล่ง แหล่งของเสียงการการเกิดเสียงเนี่ยก็จะมีธรรมชาตินะครับหนึ่งคือธรรมชาติสองคือมนุษย์สร้างขึ้นนะครับธรรมชาติก็คือฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงลมเสียงน้ำตกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เสียงนกร้องนะครับถ้าเกิดมนุษย์สร้างขึ้นก็จะมีดนตรีนะครับเสียงรถนะเสียงกริ่งอะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็เสียงพูดของคนด้วยนะครับเพราะว่ามนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอนุนอันนี้คือเป็นมนุษย์สร้างขึ้นเองนะครับก็เลยเป็นมนุษย์สร้างเป็นเสียงเสียงพูดนะครับไม่เหมือนกับสัตว์นะครับ สัตว์ ก็จะใช้เสียงเดียวอะไรเดียวเลยประมาณนี้แต่ของพวกเราก็คือ สร้างขึ้นมานะครับในคำพูดเนาะ อ่ะต่อมาเลยครับอ่ะเฉลยละเฉลย นะครับ อ่าลุ้นลุ้นลุ้น ระหว่างของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สหรือว่าอากาศเนี่ยอันไหนคือ เร็วที่สุดนะครับดูนะ อ่ะดูตัวกลางนะตัวกลางชนะเลิศก็คือของแข็งครับอืม ใครคิดถูกบ้างว่าเออมันเป็นของแข็ง อันดับหนึ่งมีใครคิดถูกบ้างไหมครับ เนาะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นอากาศก็ได้เวลาเราพูดแล้วมันมันไปในในทางทิศนั้นอะไรเงี้ยอืม อ่ะต่อมานะครับก็ อ่ะอากาศหรือเปล่า บางคนคิดว่าเอ้ยสองต้องอากาศชัวร์อะไรประมาณเนี้ยมันใช่ไหม มันอาจจะเป็นของเหลวก็ได้นะ อืมนี่ก็เป็นของเหลวนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือว่าที่สองของเรานะครับเป็นของเหลวนะ อืมบางคนคิดผิดแหละคิดไปเรื่อยอาจจะเป็นคิดไปถึงเนี้ย น่าจะเป็นอากาศอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราพูดพูดผ่านอากาศไปนะครับอืมต่อมาก็เป็นอากาศแหละและแก๊สเนี่ยที่คือช้าที่สุด รองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้ที่สามอืม นะครับ อ่ะต่อมาต่อมาต่อมาเลยครับผม อุณหภูมิสูงหรือต่ำ อืมอันไหนเร็วสุด อันไหนเร็วอันไหนช้า สูงกับต่ำนะครับอืม อ่ะเลือกเลือกมาสักอย่าง คิดว่าสูงหรือต่ำครับ อืมอ่ะเฉลยครับเฉลยเฉลยเฉลยเนาะอ่าอุณหภูมิสูงนะ เคลื่อนที่เร็วเร็วสุดนะครับแล้วก็ อุณหภูมิต่ำเคลื่อนที่ช้าสุดไม่ได้สุดหรอกแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวกลางของเรานี่แหละนะครับของแข็งของเหลวแก๊สอีกแหละนะครับเป็นตัวกลาง โอเคครับต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เกิดเสียงครูเคยบอกไว้แล้วเนาะ ว่าลำโพง speaker นะครับอ่าก็จะเป็นอ่าอุปกรณ์เชิง กลนะครับ อ่าแล้วก็แปลง แปลงสัญญาณอ่าเป็นสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นคลื่นเสียงนะครับตัวนี้นะครับลำโพงของเราเองนะครับส่วน buzzer นะดูกับ buzzer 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 นี่ก็ จะเป็นลักษณะเสียงที่เกิดขึ้น กับ อ่าแผ่นโลหะหรือ แม่เหล็กเนาะแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็มันนิยมที่ทำปุ๊บเป็นเสียงเตือนไงเสียง ทำเป็นเสียงเตือนเสียงเสียงกริ่งที่เตือนอะกดไอตัวที่กดกริ่งเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นเป็นพวก buzzer ตัวนี้นะครับผม เนาะก็เป็นพวกสัญญาณเสียงสัญญาณอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อืม ก็ต่อมาก็น่าจะจบแหละนะครับ เรื่องของเสียง แต่มาดูภาษาอังกฤษก่อนนะครับภาษาอังกฤษ ก็ นะเอีย ไปในหูของเราอะไรประมาณนี้ผมสั่นสะเทือนอันนี้ เสร็จแล้วก็เข้ามาหูนะครับเส้นประสาทอะไรประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ภาษาอังกฤษนะดูนะ อันนี้ก็ อ่าอันนี้เกี่ยวกับ แหล่งกำเนิดใช่ไหมกำเนิดของเสียงก็จะมีสองสองอย่างก็จะเป็นธรรมชาติอืมธรรมชาติสร้างขึ้น นะครับ เสียงฟ้าผ่าฝนตกเสียงนกอะไรประมาณนี้เสียงฝนเสียงใบไม้นะครับแล้วคนสร้างขึ้นก็จะเป็นพวก ไม ไมโครโฟนกีตาร์อะไร buzzer นะครับ speaker นะครับลำโพงแล้วก็เสียงเตือนภัย ต่อมาก็เป็น speed of sound นะครับความเร็วของเสียง อ่าขึ้นอยู่อยู่ที่ตัวกลางใช่ไหม ตัวกลางก็คือของแข็งนะครับเร็วสุดนะครับของเหลวแล้วก็ตามมานะครับช้าสุดสุดท้ายสุดคือแก๊สหรืออากาศของเรานี่เองนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับ อุณหภูมินะอุณหภูมิอันไหนมัน เร็วหรือช้านะครับอุณหภูมิสูงนะครับเร็วนะครับอุณหภูมิ ต่ำช้าลงนะครับอุณหภูมิสูงเร็วเร็วอุณหภูมิต่ำช้าลงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ ที่ทำให้เกิดเสียงนะครับก็จะเป็น speaker กับ buzzer นะครับ buzzer buzzer นะครับผม ก็จะไอตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้า นะครับ อ่าเชิงกลนะครับแล้วก็แปลงเป็นไฟฟ้ามาให้เป็นเสียงไฟฟ้าให้เป็นเสียงตัวนี้ อ่า ไฟฟ้าเข้ามาเป็นเป็นแผ่นแผ่นโลหะ แผ่นโลหะหรือ อ่าแม่เหล็กแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ ทำให้เกิดเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจบไปแล้วนะครับอ่าถ้าเกิดสงสัยยังไงนะ เปิดเทอมมานะครับก็สอบถามครูได้นะครับข้อสอบมันก็จะมีเยอะเลยเนาะ ข้อสอบก็จะมีเกี่ยวกับพวกวัสวัสดุพวกเครื่องมือ เออแล้วก็ สมบัติ เชิงกลแล้วก็วิธีการออกแบบเนี่ยลองไปอ่านดูเอาหนังสือไปบ้างไหมเพื่อที่จะอ่านลองอ่านดูนะครับผมมันก็จะมีประมาณ นั่นแหละ หกสิบ ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ในหนังสือเอออ่านก็ น่าจะได้กัน โอเคครับขอให้นักเรียนชั้นม สอง ที่น่ารักทุกคนเนี่ย ที่น่ารักทุกคนนะครับให้ อ่านหนังสือเยอะนะครับดูแลดู วิชาครูเยอะๆก็แล้วกันนะครับอืมขอให้โชคดีนะครับในวันที่เปิดเทอมมานะครับแล้วก็สอบให้ผ่านทุกๆคนนะครับขอให้ อ่าวันนี้ก็ ขอจบแค่นี้เนาะอืมไว้เจอกันนะครับตอนเปิดเทอม สวัสดีครับ